โอเคครับและในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการเสกบอส Santa อย่างละเอียดนะครับนะแล้วก็ของที่ drop จากอีเวนต์คริสต์มาสนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลย
ร้าน Easy Farm บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits รับฟาร์มเวล รับฟาร์มไอเทมต่างๆ ภายในเกม แล้วยังมี ไอ ดี ไก่ตันจำหน่ายอีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการกด game pass กดผลปีศาจ map King Legacy และ Blox Fruits รับกด game pass map All Star แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และระบบ วี ไอ พี Server ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ l e s i c Shop ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอเคครับท่านผู้ชมครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่กับผมเองครับ Sharky เด้อและในวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีเสก Santa นะครับแล้วก็ของแต่งที่ drop จากเกาะนี้นะครับนะอ่าของแต่งที่ drop จาก Santa ด้วยโอเคครับก็จะบอกอย่างละเอียดเลยนะก่อนอื่นก็ฝากน้องๆกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะกดติดตามให้ด้วยเด้อโอเคเกาะนี้นะครับเกาะนี้นะก็จะอยู่ตรงนี้เด้อนี่ตรงนี้ซึ่งมันไม่อยู่ในแผนที่นะครับก็สังเกตง่ายๆก็จะอยู่ข้างๆเกาะวาโนะและข้างๆเกาะบิ๊กมัมไม่ใช่ข้างเกาะบิ๊กมัมดิก่อนถึงเกาะบิ๊กมัมนั่นแหละอ่าโอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกก็จะเป็นบอสกวางนะครับนี่ตัวนี้นะครับก็จะ drop เขาที่อยู่บนหัวมันอ่ะอ่าโอกาส drop น้อยมากนะครับนะมีน้องในเซิร์ฟบอกมาเวลมันเยอะโคตรๆเดี๋ยวผมจะฆ่าให้ดูก่อนแล้วกันอุ้ยมันตีแรงชิบหายเลยเนี่ยโอ้โหมัน skill ใส่ผมทีละหนึ่งหมื่นเลยเหรออ่านี่ได้เอ้าได้ของแต่งเฉย <laughs> เอ้าได้ของแต่งเฉยอะตะกี้อุตส่าห์บอกไปโอกาส drop น้อยมากตีตัวเดียวได้เหรอคุณสมบัติมันนี่ครับเพิ่มพลังการโจมตีดาบด้วยดาบ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความว่องไวห้าอ่าเฮ้ยมันก็ drop ไม่ยากนี่หว่าตีตัวเดียวได้เลยโอเค ไอ้พวกเอ่อมอนที่อยู่ข้างๆเกาะอันนี้ drop อ่า drop อันนี้ด้วยนะครับ เป็น Santa Candy นะครับ อันนี้ใช้เสก Santa นะครับท่านผู้ชมครับ วิธีเสก Santa ก็ มาตรงนี้เด้อ นี่ถ้าเราตีไอ้ลูกกระจอกด้านด้านนอกแล้วเราได้ ได้ลูกอมอันนี้มานะครับ เราก็เอามาเสกตรงนี้นะ นี่ แล้วกดตกลงไปเลย เดี๋ยวผมจะมาเสกตอนท้ายๆคลิปนะ แล้วก็จะพาคนในเซิร์ฟมาตี โอเคครับ ไปที่ตัวที่สอง ตัวที่สองก็อยู่ตรงนี้เลยเป็นไอตัวเสื้อเขียว นะ ของที่ drop มันก็จะเป็นหมวกข้างบนนะครับ หมวกเขียวๆนั่นแหละอ่า โอเค เดี๋ยวเรามาฆ่ามัน ตีตัวเดียวจะได้อีกหรือเปล่า โอเค ตัวนี้ไม่ได้ครับผม ไม่ได้อะไรเลย อ่ะ ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายก็จะอยู่ข้างบน ข้างบนสุดเลยนะ นี่เป็นตัวนี้นี่ครับ เวล เจ็ดพันห้าร้อย เวลเยอะโคตรๆ ฆ่ามาเลย ตัวนี้เนี่ยของแต่งก็จะได้อันที่อยู่ไหล่มันนะโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห skill มันกว้างจังวะ อันที่อยู่ไหล่มันนะอ่า โอเคครับ
โอ้ย จิบหาย
มันแรงจังวะ อันนี้เป็นบอสคุกกี้นี่หว่า โอ้โห skill มันกว้างมาก ชิล เฉือนเรียบร้อย อันนี้ไงได้ candy มาคูณสอง อ้าว candy คูณสองคืออะไร อ๋อ อันนี้ ไม่ใช่อันนี้นะ อ๋อ ได้อันนี้ด้วยนะครับ เป็น อ่า แบตเทอเรียล เป็นวัตถุดิบนะครับ น่าจะเอาไว้พวก อ่า ตีบวกดาบ อะไรพวกนี้นะ โอเคครับ ก็จะมีลูกกระจอกสามตัวตรงนี้นะ ที่ drop ของแต่ง โอเคครับ พอเราตีจนได้ candy อันนี้นะครับ ก็มาเสกนะ นี่เป็น Santa candy ก็เอามาเสกตรงนี้นี่ครับ เสกไปเลย เวลามันเกิดก็จะได้ยินเสียงโฮโฮโฮทั้งเซิร์ฟเลยนะครับ เป็นเสียงหัวเราะของ Santa ก็จะขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ว่า Santa เกิด ที่โรงงาน นี่ ก็ตี บอสตัวนี้ถึกมากๆนะครับ ต้องใช้คนในเซิร์ฟมาช่วยกันเยอะๆนะ Santa นี่ผมได้บอกไปยังว่ามัน drop อะไร ยังไม่ได้บอกนี่ Santa นะครับก็จะ drop เฮ้ยทำไมรูปมันไม่ขึ้นวะ เอาแม่ง bug ซะละ เดี๋ยวลอง reset ตัวนี้ โอ้ถอดเสื้อกันเต็มเลยมัน bug อะไรขนาดนั้นวะเนี่ย เกม bug เออตี Santa แล้ว bug เว้ย ปรับปรุงหน่อยนะครับ จี เอ็ม โอเค Santa ตายไปแล้วครับ อ่ะได้ candy มาสิบชิ้น Santa เนี่ยมีโอกาส drop ดาบเล่มนี้ด้วยนะครับนะแล้วก็หมวกที่ผมใส่อยู่ แต่ว่ามันไม่เห็นสีอะดิเกมแม่ง bug โอเคครับก็กลับมาแล้วนะครับหาย bug แล้ว ของที่ drop จาก Santa นะครับก็จะมีดาบเล่มนี้นะครับแล้วก็หมวกของมันนะครับนี่ หน้าตาใน กล่องก็จะเป็นอันนี้นะ หมวกมันหน้าตาแบบนี้นะครับชื่อตามนี้เลย แล้วก็ส่วนดาบก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่ อ่าโอกาส drop ก็ drop ยากอยู่นะ ไม่รู้ยากหรือเปล่าอัปเดตนี้แต่ตอนอัปเดตที่ผมเล่นตอนนู้นนะ drop ยากมาก โอเคครับ สำหรับของแต่งในเกาะนี้ก็มีสี่ชิ้นแล้วก็ดาบหนึ่งเล่มนะครับนะ อ่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ใครคิดว่ามีสาระก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อ thank you มากๆแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนทำพวกเผ่าพวกหมัด วี สอง ต่างๆนะครับโอเคครับ